รางวัลนักเรียนของนักเรียนโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ รางวัลพระราชทาน นักเรียนได้รับทุนพระราชทานมทส รุ่นที่ สิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศฝ่ายหญิงในการประกวดเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ สิบห้า ผลงานด้านวิชาการ นักเรียนผ่านการคัดเลือกได้รับทุนโครงการทุนปั้นนายร้อย และโครงการทุนปั้นหมอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของบริษัทบางกอกซอฟต์แวร์จำกัด นักเรียนผ่านการสอบคัดเลือกเข้าค่ายหนึ่งและค่ายสอง โครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ
สอวน วิชาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ
นักเรียนได้รับโล่รางวัล Thailand Japan Student ไอ ซี ที Fair ในการนำเสนอโครงงานนานาชาติ ณ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูล นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง พร้อมโล่รางวัลเกียรติยศ เกียรติบัตรและเงินรางวัล ในการแข่งขันโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นักเรียนได้ผ่านการคัดเลือกโครงการเยาวชน เอ เอฟ เอส เพื่อการศึกษาและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างชาติ โดยผ่านการคัดเลือกตัวจริงประเทศไชน่า ผ่านการคัดเลือกตัวจริงประเทศอาร์เจนตินา และผ่านการคัดเลือกตัวสำรองทั่วไป ผลงานด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬากิจกรรมและอื่น ๆ นักเรียนได้ลำดับที่ สาม การแข่งขันจรวดขวดน้ำ ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวาดภาพ เนื่องในวันสถาปนาคณะศึกษาศาสตร์ และวันศิลปีระศิลป์ ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการวาดภาพระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการโตโยต้ารถยนต์ในฝัน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดการแข่งขันวงกลองยาว พร้อมรับเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาท นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ หนึ่ง รายการมินิบิดรุ่น ยู สิบห้า รางวัลลำดับที่ ห้า รายการมินิบิดรุ่น ยู สิบสอง และลำดับที่ เจ็ด รายการมินิบิดรุ่น ยู สิบห้า การแข่งขันบิดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน นักเรียนได้ลำดับที่ ห้า ระดับประเทศในการแข่งขันกีฬาบิด ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประเภทคู่เยาวชน นักเรียนได้ลำดับที่ สิบ ระดับประเทศ ในการแข่งขันกีฬาบิด ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประเภทคู่เยาวชน นักเรียนได้ลำดับที่ สิบเอ็ด ก่อนรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบ ฉลามเยาวชนเกม นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศคู่มินิบิด รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ หนึ่ง คู่มินิบิด รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่ สาม คู่มินิบิด รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี เป็นตัวแทนภาค สาม เข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รายการแข่งขันคอสเวิร์ดมปลาย นักเรียนได้ถ้วยเกียรติยศรองชนะเลิศอันดับ แปด การแข่งขันคอสเวิร์ดระดับมต้น นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง และได้รับรางวัลถ้วยเกียรติยศ รายการแข่งขันซูโดกุระดับมัธยม นักเรียนได้ถ้วยเกียรติยศรองชนะเลิศอันดับที่ เจ็ด ในการแข่งขันแมตช์บิงโก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในการแข่งขันกีฬาสีนักเรียนนักศึกษาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับจังหวัดมุกดาหาร นักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอลทีมหญิง นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเซปักตะกร้อทีมชาย นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันเซปักตะกร้อทีมหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาย นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันเปตองทีมชาย นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันบาสเกตบอลชาย นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันบาสเกตบอลหญิง นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้เป็นตัวแทนจังหวัดมุกดาหารไปแข่งขันระดับเขตสามที่จังหวัดศรีสะเกษในการแข่งขันนักเรียนประจำจังหวัดและอำเภอ จังหวัดมุกดาหาร ประเภทฟุตซอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี นักเรียนได้ลำดับที่ หก กีฬายกน้ำหนัก การแข่งขัน อี จี เอ ที ยกน้ำหนักเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน นักเรียนได้ลำดับที่ แปด ระดับชาติการแข่งขันกีฬายกน้ำหนัก จันเกม นักเรียนได้รับรางวัล สาม เหรียญเงินกีฬายกน้ำหนักรุ่นน้ำหนักไม่เกิน แปดสิบแปด กิโลกรัม นักเรียนได้รับรางวัล สาม เหรียญ
เหรียญทองแดง
กีฬายกน้ำหนักรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบสี่ กิโลกรัม นักเรียนได้คัดเลือกเข้ารับเกียรติบัตรยกย่องเป็นเด็กดีเด่น และนำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดมุกดาหาร เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ นักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ทุกคน เป็นคนเก่งคนดีตลอดไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ